สนับสนุนโดยคู่ดิน by เอส ซี จี พี คุณภาพมั่นใจพืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
เห็นชอบครับ
นายเฉลิมพงษ์แสงดี
มาเห็นชอบครับ
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
งดออกเสียงครับ
นายชลน่านศรีแก้ว
เห็นชอบครับ
นายชวนหลีกภัย
งดออกเสียง นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร
ไม่เห็นชอบครับผม
นายชาดาไทยเศรษฐ์
เห็นชอบครับ นายธรรมนัสพรหมเผ่า เห็นชอบครับ
นายสุชาติชมกลิ่น
เห็นชอบครับ
ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ เสียงโหวตจากตัวแทนประชาชนทุกท่านค่ะ ดิฉันและทีมนะคะคิดว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่กริ้งนะครับช่วงนี้อะไรกิ้งกิ้งอิงอิง
มาแรงของขาขึ้นขาขึ้น
ขาขึ้นจริงเมื่อวานนี้ท่วมท้นจริงๆนะครับเสียงในสภาผู้แทนราษฎรโหวตท่านอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีท่วมท้นขนาดไหนท่วมท้นจนกระทั่งมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่ดีๆเป็นมนุษย์ธรรมดากลายเป็นมนุษย์ล่องหนเรื่องหนึ่งมนุษย์ธรรมดากลายเป็นงูเห่า
ได้เหรอ
เรื่องหนึ่งกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้มีความมหัศจรรย์นะครับแต่เสียงในสภาท่วมท้นจริงๆคนต่างคนเนี่ยมองว่านี่คือการผงาดขึ้นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดอย่างเป็นทางการครับชัดเจนมากผลโหวตเมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความ
ยินดีเนี่ยคุณผู้ชมแน่นอนว่าคนที่เขาโหวตเห็นชอบเขาก็ยินดีที่คุณอุ๊งอิ๊งได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองน่าจะดีใจที่สุดเลยแหละค่ะเพราะว่าตัวเธอเองบอกนะคะว่าไม่เคยคิดเลยว่าการพูดในฐานะที่ได้รับการโหวตมาจากสสที่เป็นตัวแทนประชาชนซึ่งการขึ้นพูดในครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เธอตื่นเต้นที่สุดในชีวิตกับสปีชแรกของนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองแพทองธารชินวัตรอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะว่าพอเธอได้รับตำแหน่งอย่างเป็นจะใช้คำว่าอย่างเป็นทางการก็ไม่ถูกต้องแต่ได้รับการโหวตให้เป็นนายกจากบุคคลที่นั่งอยู่ในสภาอย่างเป็นทางการนี่คือสิ่งแรกที่เธอพูดถึงค่ะ
สร้างชาติรวมไทยสร้างชาติออกมาเป็นประกาศเป็นเพลสเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนรวมไทยสร้างชาติออกมาประกาศของานขอสารงานเดิมแปลออกยัง ขอสารงานเดิมเพิ่มเติมคืออย่าขยับนะ
อะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
อย่าขยับกระทรวงทบวงกรมเด็ดขาดเพราะว่าทางรวมไทยสร้างชาติเขามีสองกระทรวงใหญ่ก็คือกระทรวง พลังงานกับกระทรวงอุตสาหกรรม
โอ
ออกมาแบบนี้แล้วนี่ถือว่าเป็นการบ้านชิ้นแรกที่ท่านนายกอุ๊งอิ๊งจะต้องดำเนินการก่อนที่จะไปเรื่องประชาชนเอาเรื่องตัวเองไปก่อนกันแล้วกัน
้ อ่ะงั้นถามคุณผู้ชมก่อนเลยคือเรื่องตัวเองพ่อแม่เป็นห่วงกินข้าวช้าๆอันนี้เป็นสิ่งที่เขาก็ภาคภูมิใจว่าพ่อแม่หล่อหลอมเขามาแต่ว่า
ฮะ
อืม
สิ่งที่พวกเราอยากให้เขาทำให้เราเนี่ยอยากให้นายกคนใหม่ทำงานแรกคุณผู้ชมอยากให้ทำอะไรข้อหนึ่งเงินสดมาก่อนเลยตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากไม่ต้องมารอและดิจิตอลเดี๋ยวไปแลกเลยยุ่งยาก
สดเลยเหรอ
เงินสดมาเลยหรือ
เหรอ
อืม
ว่าข้อที่สองลดค่าครองชีพ
อันนี้จะได้ทั่วประเทศ
เออ
ถ้าเงินสดเนี่ยอาจจะแบ่งจำนวนคน
ไอ้หมื่นหนึ่งอ่ะขอเป็นเงินสดนะ
อ๋อ
อืม
แต่พวกเราไม่ได้นะแต่ก็เรียกร้องให้ตลอด
แต่ถ้าลดค่าครองชีพนี่ทุกคนได้หมดเลยฮะ
ได้หมดเลยแต่ไม่ได้เงินเพิ่มนะคุณผู้ชมอยากได้แบบไหน
ครับ
โหวตกันหน่อยค่ะเช้านี้สามสิบสี่ เอช ดี App แต่ว่าตอนนี้แค่เปิดโหวตมา
ครับ
คนอยากให้ลดค่าครองชีพนะ
พูดถึง
เออ
เพราะมันจะได้ทั่วถึงพร้อมกันทั้งประเทศเลยค่ะ
มากกว่า อืม
อืม
โอ้ยยังร้อนยังเดือดอยู่เลย
มากเลย
สนุกจังแต่ขอพัก
ฮะ
เออ
แป๊บนึงนะ
ครับ
พักเหรอฮะ
พักแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาตามเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่เหมือนกันที่เป็นการบ้านให้คุณอุ๊งอิ๊งต้องจัดการคือในรั้วของมหาวิทยาลัยคนที่โดนเตะนี่ไม่ใช่รุ่นน้องช่างนะพ่อ
ฮะ
ลูกนะโดนกระทืบอยู่หลังต้นไม้ส่วนพ่อก็โดนกระทืบอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ
นักเรียนใหม่เข้าไปเนี่ยออกไปซ้อมข้างนอก เอาไปซ้อมแบบอย่างไหนที่ว่าเขาชอบจะซ้อมแบบเอาหัวปักดินเอาดินให้กิน ลาก
ถ้าคุณติดยาเสพติด แค่มาที่สถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดของรัฐ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีความผิด ไม่มีประวัติ
แล้วมีอะไรดี
ว้าว เฮ้ยแก ไอบอลมันมีแฟนยังอ่ะ
สังคมพร้อมให้กำลังใจ ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง เป็นกำลังสำคัญต่อสู้กับยาเสพติด
แค่บำบัดก็เป็นคนใหม่
นิสสันโปรใหญ่ Say Yes กับดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือผ่อนนานสุด เก้าสิบหก เดือน เจอกันที่งาน Big Motor Sale และโชว์รูมนิสสันทั่วประเทศถึง สามสิบ กันยายนนี้
งดเหล้าสามเดือน เหมือนได้เกิดใหม่ หน้าตาสดใส พุงหาย สุขภาพดี แค่งดเหล้าเข้าพรรษาสามเดือนเอง
I got you to wear my ring, and if I get scared, you're always around. And put your little hand in mine. There ain't no hill or mountain we can Climb. I got you, babe.
เพื่อที่หนึ่งของพุทธและจุ๋ย
พุทธเลือกดีนี่สบู่เหลวอาบสระออร์แกนิกสูตรใหม่
ที่มีเทคโนโลยี Organic Aqua Active ชุ่มชื้น ยาวนาน
ให้ผิวนุ่ม ผมนิ่ม อันดับหนึ่งที่ครอบครัวเราไว้วางใจ ใหม่ดีนี่ออร์แกนิก
เนสกาแฟกระป๋องโฉมเก่า อุ้ยโฉมใหม่ อร่อยเหมือนเดิม เพราะ
ใส่อาราบิก้าไง
โฉมใหม่แต่สูตรเดิม อร่อยตรงสเปคคนไทยเหมือนเดิม
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยตรงสเปคคนไทยใส่อาราบิก้าลองเลย
ปัญหาบ้านเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้ช่วยปกป้องทั้งบ้าน
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
ไมโอครีมบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตจากฝรั่งเศส พร้อมเพื่อเลือกทางที่ใช่ เพื่อก้าวไปให้สุด เพื่อทุกจังหวะของชีวิต ปวดเมื่อยเมื่อไหร่ใช้ไมโอครีม เพื่อนที่พร้อมคู่ทางที่ใช่
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เลือกไม่ถูกเลย
เลือกเลย แต่ต้องมีซุปคู่ด้วย
ทำให้หน่อยดี
แค่มีคนอร์ซุปอะไรก็ง่าย ทำอ่อมเหนือ แกงอ่อมอีสาน ทำต้มยำ แกงจืดก็ได้ คนอร์คู่ซุปคู่จานโปรดทั่วไทย
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เนท บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เนท บี จาก
Mega We Care
ปัญหาบ้านเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้ช่วยปกป้องทั้งบ้าน
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Relief ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง สาม เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Relief
กลิ่นอับเวลาตากผ้าข้ามคืนเหรอ ชมไม่กลัว ใช้ดาวนี่ ด้วย Night Perfume Pearl ช่วยต้านกลิ่นอับชื้นข้ามคืน หอมประทับใจติดทนนาน ดาวนี่
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ ไฮ คิว ยู เอช ที ดี เอช เอ สูงขึ้น กอส แอล ซี โฟร์ สองเท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
เปิดความอร่อยใหม่เลสแต็กรสโนริสาหร่าย ผสมสาหร่ายแท้เข้าเนื้อเน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ เลสแต็กรสใหม่ ลองเลย
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผ้าดูแลเคลือบเงาเครื่องหนังและพื้นผิววัสดุอเนกประสงค์ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง สายไฟฟ้าฟูลเลอร์
เจ็ดโมงสามสิบห้านาทีค่ะอีกหนึ่งการบ้านเหมือนกันนะคะท่านนายกอุ๊งอิ๊งฝากเอาไว้ด้วยเด็กต่างสถาบันก็ว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วแม้กระทั่งในสถาบันเดียวกันก็มีปัญหาเหมือนกันอย่างเช่นสถาบันนี้ค่ะคุณผู้ชมพ่อแม่ลูกเดินกันมาสามคนเขาตั้งใจว่าเขาอยากจะมาเปลี่ยนสถาบันแล้วเพราะว่า
ครับ
อืม
ลูกกลับไปเล่าให้ฟังพ่อโดนเผาขน
อื้อฮือ
โดนดึงรับน้องอ่ะ
อืม
อุ้ยแล้วโหดรับโหดโหดทั้งนั้นเลยคือยิ่งกว่าฝึกทหารนี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วใครไม่ทำก็คือกดดันถ้าเกิดสมมติไม่ยอมทำนะพอกลับมาโรงเรียนนั่งในสถาบันนั่งกินข้าวนั่งกินข้าวอยู่เงี้ย
อืม
หยิบข้าวปลาใส่หน้า
โอ้โฮ
เฮ้ยรุ่นพี่ไปทำขนาดนี้เหรอ?
ใครจะไปอยากเรียนนะพี่บอลเขาก็เลยพากันมาลาออกค่ะแต่ในระหว่างที่พ่อแม่ลูกกลุ่มนี้เดินมาเจอรุ่นพี่อยู่ในสถาบันพอดีแล้วสิ่งที่รุ่นพี่ทำไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าเขาจะกล้าทำต่อหน้าพ่อแม่เลยลากลูกเขาไปกระทืบส่วนพ่อรอตรงนี้โดนกระทืบเหมือนกันค่ะ
เออ อืม